ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะวันนี้เราเอากุ้งมาหนึ่งกิโลค่ะเราผสมลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ ลูกชิ้นปลาหนึ่งกิโลกุ้งหนึ่งกิโลค่ะ ไข่แปดฟองค่ะ หอมหัวใหญ่ครึ่งกิโลนะคะต้น ต้นหอมกับ ใบตั้งโอค่ะ ต้นหอมกับใบตั้งโอห้ากรัมค่ะพริกชี้ฟ้าห้าเม็ดค่ะพริกชี้ฟ้าแดงห้าเม็ดกระเทียม กระเทียมโขกค่ะ มีพริกเผา มีน้ำมันหอยมีนมสดครึ่งกระป๋องมีน้ำปลาน้ำตาล ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวพริกไทย ผงกะหรี่สองห่อค่ะ ถ้าตวงเป็นช้อนก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นห่อห่อเล็กๆค่ะสองห่อ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะกุ้งหนึ่งกิโลนะคะเราตัดหัว เรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอกไข่ใส่แปดฟองนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยประมาณสองช้อนนะคะสองช้อนโต๊ะ พริกเผาค่ะ พริกเผาสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นมสดครึ่งกระป๋องนะคะ ใส่ผงกะหรี่ค่ะ ใส่สองซองนะคะถ้าตวงช้อนก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ค่ะพอกระเทียมเหลืองเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่เครื่องที่ปรุงลงไปเลยค่ะ ค่ะพอไข่สุกดีแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ เราใส่น้ำประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ค่ะพอกุ้งเริ่มสุกเราก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ ค่ะน้ำเราจะขลุกขลิกประมาณแค่นี้นะคะ อันนี้ก็กุ้งก็สุกดีแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ใส่ต้นหอมกับใบตั้งโอ๋นะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ